สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม มาทุกคนหายไป สอง วันนะ กลับมารีวิวทุกกิจกรรมตึงๆ แน่นอนแบบสุดทุกกิจกรรมนะครับผม ไม่มีช่องไหนแล้วนะ ถ้าเดือดเท่าช่องนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกด subscribe กันไว้หน่อยครับ เพื่อขยายฐานคนดูให้ผมนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจเติมเกมครับ ทักมาที่เพจ Gor Or For นะครับ ใครที่หาไม่เจอลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปนะครับ กดไปเลย เร็วๆนี้จะมีเว็บเติมเกมด้วยล่ะ โอ้โห ต้องทำเสียงแบบสปอตลงเสียงนะครับผมมาวันนี้ครับกิจกรรมแรกนะครับ ไอ้วงแหวนเนี่ยเดี๋ยวอุบไว้ก่อนอะเดี๋ยวพูดไปก่อนกิจกรรมวงแหวนหน้าฝนครับ เริ่มต้น ยี่สิบห้า คูปองครับผม ก็คือเอาคัมภีร์แดงมาสะสมร่มนั่นเองครับ กิจกรรมนี้อยู่ถึง สามสิบ ครับผม สิ้นเดือนนี้รีบๆใช้ครับผม เงินเงินออกรีบๆใช้กาลิน่าบอกว่าเราต้องบีบเวลานิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ใครเติมคูปองนะ ยับยับแน่นอนมา กิจกรรมต่อไปครับ มีตราอัญเชิญ skin carry กับ assassin ครับ คือตาละ สองร้อยสี่สิบเก้า ครับ แต่ไม่ใช่กาลิน่าบอกว่า สอง ตา สามร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือตา สองร้อย ราคา standard ของมันนะครับ ใครที่ขาดอันเดียวก็ไม่ค่อยแนะนำครับผม แล้วแต่แล้วแต่ศรัทธา แต่ถ้า สอง ตา สามร้อยเก้าสิบเก้า นี้ใช้ได้ very good นะครับผม ต่อไปร้านค้าพเนจรก็สุ่มให้ดูแล้วนะ ประมาณ สามสี่ ครั้งครบนะครับ อ่ะ อันนี้กิจกรรมแรกที่จะรีวิวกันก่อน ผมจะสุ่มให้ดูทั้งหมดแบบสุดคือ สาม ไอ ดี นะ เออ แบบเติมไปเลย ไอ ดี ละ สามพัน คูปองอะ เติมไป สาม ไอ ดี นะครับ เพราะว่าผมใช้อยู่แล้วครับ เผลอๆผมอาจจะเติมมากกว่านี้ด้วยซ้ำ แต่ว่าอ่ะรีวิวให้เท่านี้ก่อนนะครับผม อ่ะ ก็คือเติมสุดเนี่ยคือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คูปองครับ แต่เวลาเติมเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นตารางบนหัวให้ มันไม่ได้นับคูปองทั้งหมดด้วยทุกคน มันจะนับเฉพาะตัวหน้าตัวบวกโบนัส ไม่ไม่นับครับผม เอาง่ายๆเลย ถ้าใครจะเติมเอา skin ถึงขั้นเนี้ย คุณต้องเติม สี่ร้อยแปดสิบห้า บาท หกร้อยยี่สิบ คูปอง แล้วคุณจะได้ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เลยนะครับผม ส่วนใครที่เอาสุดเอาตึงเอาเต็มนะครับผม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง คุณต้องเติมแพ็ค สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บาทครับ ได้ สามพันสองร้อย แปดสิบห้า คูปอง โอ้โห จำเลขพวกนี้ไปได้ไง ขายเยอะขายบ่อยนะครับผม เพราะฉะนั้นการันตีเรื่องความปลอดภัยแน่นอนนะ แพ็คนี้คือจะได้ทุกขั้นครับ คือง่ายๆ คุณเติมมา สามพันสองร้อย อ่ะ ถ้าคุณ return เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าโอเคแล้วนะ แล้วก็ช่วงนี้ถ้าใครไม่มีเงินก็อีก อ่ะ มันก็ยังให้โอกาสได้ถึงสิ้นเดือนครับ คือผมจะบอกอย่างนี้ว่า ไอ้กิจกรรมแบบนี้มันโอเคมากๆสำหรับสายที่เติมอยู่แล้ว เติมจนถึง วี ไอ พี เจ็ด อยู่แล้ว คือคุณแค่เอาเงินที่คุณจะเติมในอนาคตนะครับ มาเติมตอนนี้คุณจะได้ return ณตอนนี้นะ ผมไม่มีพลาดแน่นอนกิจกรรมแบบนี้นะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลครับ อยู่กับความเดือดร้อนของชีวิตด้วย ว่าถ้าเราเอาเงินอันเนี้ยไปทำอย่างอื่นได้ ไปใช้หนี้ไป ซื้ออะไรที่มันจำเป็นกับชีวิตก็ไปทำก่อนนะครับ เงินเหลือค่อยมาให้ความบันเทิงกับชีวิตนะ เอาเรื่องจำเป็นก่อน เรื่องบันเทิงไว้ที่หลังนะ โอเค ขออนุญาตจัดสุดเลยสามจัดสุดแหละ โอเคสาม ไอ ดี เดี๋ยวเปิดให้ดูแบบสาม ไอ ดี แล้วก็เดี๋ยวมาเฉลี่ยให้ดูด้วยนะครับ อ่าวิธีการเติมเกมกับร้านผมครับ เอาเลขยาวๆแค่นี้ส่งให้ร้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเติมก่อน แพ็คที่บอกผมบอกว่า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บาทนะ เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง เราไปสุดที่ ไอ ดี ที่หนึ่งก่อนครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม นี่เอาขั้นรางวัลขั้นแรกนะครับ ผมเปิดไปทีละขั้นก่อน เพราะว่า ไอ ดี แรกเนี่ยแบบดูของรางวัลทั้งหมดก่อนนะครับ ขั้นแรกคือกล่องแจ็คพอต อันนี้คือ สิบห้า คูปองนะครับ บวกร่มอีกหนึ่งอัน ฮัลโหล คุ้มไปไหนครับผม ขั้นที่สองจะได้อะไรนะครับผม โอ้โห เป็นตราเชิญครับ เดี๋ยวผมไปเปิดให้ดู แล้วก็มีร่มสองอันด้วยนะครับผม แปลว่าได้ร่มสามอัน ตีเป็นคูปองต่ำๆ ก็คือ ยี่สิบเจ็ด คูปองนะ เฉพาะร่มนะครับ ขั้นที่สามจะได้อะไร ร่มอีกไหม โอเค ได้กล่องแจ็คพอตสามอัน บวกคัมภีร์สิบ ขั้นนี้ครับ ราคาเต็มคือคัมภีร์เนี่ยห้าสิบ กล่องแจ็คพอตเนี่ย กล่องละสิบห้า สรุปว่า เก้าสิบห้า นะครับผม ขั้นนี้ของรางวัลครับ ขั้นต่อไปที่เติม สี่ร้อยแปดสิบห้า บาทนี่ โอ้โห skin เขาฉ่ำเหมือนกันนะครับผม ว่าไม่ได้ ว่าไม่ได้ โอเค ผมขอเก็บไว้ก่อน บางคนถามว่าทำไมเก็บไว้ก่อน เผื่อมันมีอะไรที่มันต้องอัปเกรด skin ครับ นึกออกไหม ผมได้เอาไอ้ตัวเนี้ยไปอัปเกรด skin แล้วก็แกะเอา skin คืน นึกออกป่ะ เออ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ใจเย็น มา อันนี้ครับ กล่องคูปองนะ ดู rate กันนิดเดียวครับ เดี๋ยวผมเปิดรวดเลยสามกล่อง เพราะขี้เกียจบวกเลขครับ ก็คือมีตั้งแต่ สิบ ถึง ห้าร้อย คูปองครับ หนึ่งถึงร้อย คูปองเนี่ย เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ สามร้อยสิบ อ่า ร้อยสามสิบ ถึง สองร้อยแปดสิบ เนี่ย ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็โอเคแล้วนะ ได้เท่านี้ก็โอเคแล้ว แล้วก็ สามร้อยสิบ ถึง ห้าร้อย คูปองครับ สามจุดสอง สามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ดูว่ามันจะออกสักครั้งไหมนะครับผม อ่ะ ขอรับมาก่อน ไปเปิดรวดเดียว สาม กล่องเลย ไอ ดี ที่หนึ่งเป็นไง สามร้อยห้าสิบ เติมไป สามพันสองร้อย ได้คืนมา สามร้อยห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ ถือมันดีกว่าไม่ได้ไงทุกคนนึกออกปะ เออ นะครับผม แล้วถามต่อว่าเติมร้านผมอะ วี ไอ พี มันจะขึ้นหรือเปล่า อ่ะ ก็เนี่ย ก็ขึ้นเนี่ยนะครับ ก็ ก็เป็น หมื่นเจ็ดพัน เออ อ๋อ รู้แล้ว เดี๋ยวผมอยากรู้อย่างหนึ่งว่า ไอ้คูปองที่กดเนี่ย วี ไอ พี จะขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวไปพรูฟกันที่ ไอ ดี ที่สองนะ โอเค ไปค่ะ มา มาดู ไอ ดี ที่สองนะครับ ตอนนี้คือผมมี หมื่นห้าพัน นะ เดี๋ยวผมไปเติมก่อน แป๊บนึง เออ เดี๋ยว เดี๋ยวตัดกลับมา โอเค หลังจากเติมไปแล้วนะครับผม ก็มาดู วี ไอ พี ของเรานะ ตอนนี้คือ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย เอ้ย หนึ่งแสนห้าห ห้าหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบ นะครับ อ่า เดี๋ยวจำเลขนี้ไว้ เดี๋ยวผมขอไปเปิดกล่องไอ้กล่องโบนัสคูปองอะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเรามาแกะตราอัญเชิญพิเศษให้ดูนิดนึงนะครับผม นี่ อ๋อ นี่ก็เป็น limited เขียวครับ พอได้อยู่ เออ เห็นไหม ได้แถมอีก โอ้โห เยอะแยะมากมายอ่ะ คือคุ้มนะครับผม ใครที่เป็นสายเติมอยู่แล้วก็จัดไปนะครับ โอ้โห กล่องแจ็คพอตครับ ขออนุญาตเปิดกล่องแจ็คพอตก่อน เป็นน้ำจิ้มครับผม นี่ได้ร่มสี่อันครับ เหมือน ไอ ดี นี้น่าจะไม่ต้องการร่มไปทำอะไรนอกจากกรอบครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวผมสุ่มกรอบให้ดูแน่นอนนะ โอเค ไป ไอ ดี ที่สองครับ ลุย โอ้โห เข้ม เข้มแหละนะครับผม สองร้อยหกสิบ นะ สำหรับโบนัส แล้วไปดู วี ไอ พี ครับ ขึ้นนะ สำหรับกล่องเนี่ย เปิดตรงนี้แล้วคูปองขึ้นเหมือนกันนะครับผม โอ้โห ใครที่เก็บ วี ไอ พี เจ็ด ตอนนี้นะครับผม ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเติมขนาดนี้เขา วี ไอ พี เจ็ด กันนานแล้วแหละนะ โอเค อ่ะ ไม่เป็นไร เป็นการพรูฟข้อพิสูจน์ครับ ไปต่อไป เดี๋ยวต่อไปเป็น ไอ ดี หลักของผมเองนะครับ ดูว่ามันจะได้เท่าไหร่ครับ แล้วผมจะสุ่มกรอบให้ดูที่ ไอ ดี นั้นเลยนะครับ ตัดมาอยู่ที่ ไอ ดี หลักของผมครับ ขออนุญาตดูนิดนึง โอเค ผมมามือลั่นไปกดแล้วหนึ่งครั้ง อันแรกอ่ะเป็น สองร้อย คูปองนะ เออ แบบดวงดีติดดวงดีขึ้นมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเติมให้ครบก่อนครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด นะ ไป ลุยครับ สองกล่องตรงนี้ ร้อยยี่สิบ คูปองครับ แปลว่าได้ประมาณ สามร้อย อ่ะ ประมาณคิดเล่นๆเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดเติมนะ เออ เติม สามพันสองร้อย ก็ได้คืนมาประมาณ สามร้อย นะครับผม เกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ แปด หรือ แปด หรือ เก้าเปอร์เซ็นต์ มานี้ โอเค ใช้ได้ ผมคิดว่าใครที่เติมอยู่แล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีครับ แต่คุณอย่าลืมว่าคุณได้ของเบี้ยใบ้รายทางด้วยนะครับผม เออ นะ ตาอัญเชิญกรุบกริบกิบกับอะไรตรงนี้นะครับผมก็แลกเป็นคัมภีร์ห้าได้เลยนะ สำหรับ ไอ ดี นี้ มาต่อกับกิจกรรมที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ rate ครับผม นี่มาดูหน้าร้านไอเทมตรงนี้นะครับผม เนี่ย skin ละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า พอได้ครับผม พอซื้อได้ พอซื้อได้ไม่แย่เลย ราคาโอเคเลย แต่ต้องซื้อแพ็คตรงนี้นะครับ แพ็ค สามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะ ถ้าตกแพ็คร้านก็อาจจะ มันมีแค่ สามร้อยเจ็ดสิบ อ่ะ อาจจะต้องขยับอีกแพ็คหนึ่งเป็น ห้าร้อยห้าสิบห้า คูปองครับ แต่ที่สำคัญคือวันนี้ครับ มีคัมภีร์ตรงนี้นะ สองร้อยเก้าสิบ บวกกับ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็น สี่ร้อยสิบ คูปองนะครับผมก็มาโดนกันที่ร้าน Gor Or For ได้นะครับผม โอเค อ่ะ ขออนุญาตแกะก่อนนะ จริงๆผมก็ยังไม่ต้องแกะก็ได้นะ ช่างมัน อ่ะ ไหนๆก็แกะให้ดูแล้วนะครับผม นี่เดี๋ยวทุกๆ ไอ ดี ของผมก็ต้องซื้อเหมือนกันครับ แล้วก็ทุกคนอย่าลืม อย่าลืมร่มตรงนี้นะครับผม รูดไปเลย สิบ อันครับผม อ่า เรามีร่มแล้ว ยี่สิบสาม นะครับผม แต่ว่ามันมีวิธีเก็บร่มที่มันคูลและดีกว่านั้นนะครับ นั่นคือการเช็คชื่อครับผมอ่ะ ไม่รู้เช็คหรือยังนะ โอเคตรงนี้ก็จะได้ร่มสามอันครับแต่ถ้าใครที่อยากเก็บร่มอีกนะครับผมแต่สำหรับ ไอ ดี หลักผมไม่ได้ต้องผมไม่ได้อยากเก็บอย่างนี้นะครับเพราะว่าคัมภีร์แดงผมเหลือเยอะมากมันจะอยู่ที่ร้านค้าพเนจรครับสุ่มไปประมาณสี่ครั้งนะเอออันเนี้ยคุ้มแน่นอนนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากว่าของผมอะคัมภีร์แดงเยอะไงอยาก burn ให้หมดนะครับมาตอนนี้ร่มมีอยู่ยี่สิบสามครับวันนี้สิ่งที่ผมต้องการคือกรอบ Aquatic Charisma ครับผมนอกนั้นไม่ได้มีอะไรจำเป็นแล้วนะครับผมไปเราไปดูว่าเท่าไหร่ถึงจะได้กรอบนะครับคราวนี้รู้ rate แบบฉ่ำแน่นอนเริ่มต้นด้วยยี่สิบสามโทเค็นนะครับกับแปดร้อยห้าสิบหกคูปองปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบ ต่อหนึ่งกรอบวิบวับนะครับผมไม่รู้ว่าจะยังไงนะ รูดเร็วๆไปโหนี่หนึ่งต่อหนึ่งอยู่นะครับผมยี่สิบแปด สองร้อยยาวๆครับโอ้โหสิบแตกครับผมอ่าดีสี่สิบสามครับ ไปกันครับโอ้โหนี่เงาเงาจ้า ไม่คัดแล้วไม่คัดแล้ว ยาโอ้โหนี่คือ ไม่แย่เท่าไหร่นะ โอเคคราวนี้ บางคนอู้อู้อู้ I did it again ครับผมสามสิบแตกนะบางคนก็จะแบบพี่ skin นั้นเท่าไหร่ skin นี้เท่าไหร่ครับวิธีการคิดบอกไปหลายครั้งนะครับให้คุณเอาจำนวนโทเค็นที่คุณต้องการใช่ไหมสมมติว่าต้องการเจ็ดสิบโทเค็นอ่ะสมมติเจ็ดสิบตั้งไว้แล้วก็ให้เอา rate ที่ผมบอกอ่ะนึกออกปะ เออเอาจำนวนโทเค็นหารด้วย rate ที่ผมบอกคุณจะได้รู้ว่าคุณต้องสุ่มคัมภีร์กี่ครั้งพอได้จำนวนครั้งปุ๊บเอาไปคูณห้าเป็นจำนวนคัมภีร์ที่คุณต้องเสียโอเคไหมครับถ้าอยากรู้คูปองที่เสียอีกคูณห้าอีก step หนึ่งเป็นราคาเต็มของคัมภีร์ งงไหมเอออ่ะช่างมันก็รู้แค่จำนวนครั้งพอรู้แค่จำนวนคัมภีร์ก็พอจะรู้แล้วว่าต้องเสียตังค์เท่าไหร่ นะครับผม เออก็คือมี rate ให้แล้วอะไปคำนวณต่อเองนะเรียกเพื่อนที่เก่งเลขเฮ้ยมึงมานี่หน่อยคิดให้กูหน่อยนะครับ ไป ลุยโอ้โหได้ส่วนผสมชุดแต่งนะครับมากันครึ่งทางครับผมคัมภีร์หมดไป สองร้อยเหรอใช่ไหม ไม่รู้แหละนะครับ กดเพลินๆหนึ่งร้อยห้าสิบประมาณนี้ โอ้โหพอได้พอได้ นี่ขนาดสามสิบแตกนะเว้ย ต้องการสองร้อยนะเว้ยเฮ้ย แล้วกรอบไม่มาเลยเหรอถ้ากรอบมาก่อนผมเงาเหมือนกันนะเพราะไม่รู้จะเอาล่มไปทำไมนะ โอ้โหเอฟเฟกต์รัวครับผมอย่าอย่าเรียกกรอบเลยเรียกให้มันไม่มีเอฟเฟกต์จะบุญจะบุญละ โอ้โห skin สเกิลไม่แตกแบบ มีทุก skin แล้วนะเฮ้ย โอ้ my อันนี้คือสามร้อยคูปองแล้วนะ ถ้าเต้นรอเลี้ยวก็ไปห้าเพชรดิครับผม โอ้โห หนักเหมือนกันครับผม แล้วผมอ่ะเริ่มต้นด้วยยี่สิบสามด้วยนึกออกปะ มันจะเอาหนักขนาดนี้เลยเหรอ แต่ว่าถ้าเก็บไว้ผมก็ไม่รู้เอาคัมภีร์ไปทำอะไรแล้วอะนะ โอ้โห เออ เห็นไหม มันก็ควรต้องมี skin แตกมาแบบนี้บ้างนะครับผม โอ้โห เฮ้ย คัมภีร์ลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะเนี่ย โอ้โห ร้อยยี่ โอ้โห เอาหนักว่ะ ไม่รอให้ไปกิจกรรมอื่นบ้างเลยเหรอ คัดซีนรัวๆครับ ร้อนครับ ไม่คุ้มนะ เอากรอบ ถ้า ถ้าอย่างเงี้ย ผมบอกเลยว่าไม่คุ้มนะ สำหรับคนที่จะเอากรอบนะครับ ไป ไหนๆจะมาแล้วก็ต้องสุดอะนะครับผม แต่ถ้าเสียคูปองก็ขออนุญาตเบรกไว้ก่อนนะครับผม โอ้โห ร้อยเจ็ดสิบสอง พอไหมเนี่ย เออ มีแบบนี้บ้างครับ ร้อยแปดสิบสาม โอ้โห อีกไกลแค่ไหนเกินกว่าจะจะใกล้บอกทีนะครับผม ถ้าเต้นไปหนึ่งกลุ่มนะครับผม โอ้โห สุ่มยาวครับ ไป ร้อยเก้าสี่ ยังไม่แตกให้ก่อ โอเค อ่ะ ถ้าเนี้ย เอาที่แบบคุ้มสุดครับ ไปสุ่มไอ้ตัวนี้ ตอนแรกว่าจะไม่ใช้ครับผม ใช้เถอะนะ โอเค นี่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้มาห้าโทเค็นนะ นี่ จริงๆผมมีคัมภีร์แดงตุนไว้ตรง ตรงส่วนนี้อีกนะครับ เดี๋ยวต้องแกะออกมาให้หมดแล้วนะครับผม โอ้โห เปลืองคัมภีร์แดงจริงๆนะ โอเค ก็วันนี้เราก็ได้กรอบมา รู้สึกผมไม่ ไม่ ไม่รู้สึกฟินอะไรแต่อย่างใดนะ เรทมันเกลือ ค่อนข้างเกลือแบบเกลือเกลือนะครับผม อ่ะ ได้ Aquatic Charisma เปิดมาเรียบร้อยครับ กรอบวิ้งน้อยมากแบบน้อยถึงน้อยมากนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะ ผมบอกเลยว่าไม่มีช่องไหนสุ่มสุดเท่าช่องนี้แล้วนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วย แล้วก็ไม่ทำให้ดูขนาดนี้ คุณยังจะเอาเรทนี้ไปเติมเกมร้านอื่น โอ้โห จิตใจทำด้วยอะไรเพื่อน คนไทยนะ สนับสนุนกันหน่อยนะครับผม โอเค วันนี้ไปจริงๆแล้วครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดซับด้วยนะ